ผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานในอีสานบ้านเฮานะครับเพิ่นก็เดินทางลงไปให้กำลังใจกับครอบครัวของแรงงานไทยที่อยู่ในอิสราเอลรวมไปถึงครอบครัวแรงงานที่เสียชีวิตครับ เริ่มที่จังหวัดศรีสะเกษครับพ่อเมืองแม่เมืองศรีสะเกษได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบในอิสราเอลที่ตำบลกระแซงอำเภอกันทรลักษ์นั่นเองนะครับโดยนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและนางสาวภัคนันท์ศิลาอาจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษได้เข้าโอบกอดและให้กำลังใจนายสวัยสุชาติและนางไพรวันสุชาติซึ่งเป็นพ่อแม่นายพงษ์พัฒน์สุชาติอายุยี่สิบเก้าปีนะครับอยู่บ้านกระแซงเมืองใหม่หมู่ที่สิบเจ็ดตำบลกระแซงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบในอิสราเอลพร้อมทั้งให้กำลังใจภรรยาคือนางสาววารุณีดาวสวัยดาวใสครับอายุสามสิบปีซึ่งบ่ได้จดทะเบียนกันนะครับมีลูกกับภรรยาเดิมสองคนอายุสี่ปีกับสิบปีพร้อมผูกข้อไม้ข้อมือให้ขวัญกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปเพราะผู้เสียชีวิตมุ่งมั่นเสียสละไปเหตุงานต่างแดนหวังให้ทุกคนในครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขซึ่งทุกคนในครอบครัวต่างอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจอย่างมากโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษยืนยันกับครอบครัวผู้เสียชีวิตว่ารัฐบาลห่วงใยในความปลอดภัยของแรงงานอิสราเอลทุกคนรัฐบาลรัฐบาลพยายามแรงให้ให้ความช่วยเหลือพากลับประเทศไทยโดยเร็วขณะที่ผู้เสียชีวิตจะดำเนินการตามขั้นตอนทางการทูตเพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตกลับมาบำเพ็ญกุศลตามศาสนาโดยเร็วส่วนสิทธิประโยชน์ของผู้เสียชีวิตจะเป็นไปตามกฎหมายแรงงานโดยทางแรงงานจังหวัดจะดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามสิทธิอย่างเต็มที่สำหรับชาวอำเภอกันทรลักษ์เดินทางไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลนั้นนายสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอกันทรลักษ์เพิ่นบอกว่าได้ประสานงานพบว่ามีประมาณสามร้อยคนขณะที่พื้นที่ตำบลกระแชงมีทั้งเบิดสี่สิบสามคนครับ